สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการเช็คระยะ พัน กิโลแรกนะครับของ อ่า พี ซี เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็จริงๆก็ของรถทุกรุ่นด้วยแหละ ทั่วไปมอไซค์ทุกรุ่นก็จะมีระยะการเช็ค ระยะครั้งแรกเนี่ยอยู่ที่ พัน กิโลหรือ หนึ่ง เดือนแล้วแต่ว่าอันไหนถึงก่อนนะครับ มีเพื่อนๆหลายคน เข้ามาคอมเมนต์สอบถามนะครับว่า พัน กิโลแรกเขาเช็คอะไรบ้างพี่ แล้วรถผมเนี่ย เพิ่งวิ่งไปได้สามร้อยโลเอง สองเดือนแล้วนะครับ ยังไม่ได้ไปเช็คเลยจะเป็นไรไหมนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมีคำตอบทุกอย่างนะครับ ว่า เราควรจะเข้าไปไหม ในระยะพันโลแรก หรือหนึ่งเดือนแรกหลังจากเราที่เรารับรถมาจากร้านวันแรกนะครับ นับเป็นหนึ่งเดือนหรือ พัน กิโลนะครับ ว่าทำไมเราจะต้องไปแล้วเขาไปอ่ะเขาทำอะไรบ้างนะครับ หลักๆนะครับ บางคนอาจจะเป็นคุณผู้หญิงนะครับ หรือน้องๆที่ไม่ค่อยเข้าใจหรือว่าไม่รู้ระบบว่าเฮ้ย หลักกิโลเขาดูตรงไหนเขาดูตรงนี้นะครับ นี่คือระยะที่ใช้มานะครับของรถนะครับ มันจะโชว์อยู่นะครับ ของผมเนี่ยหมื่นห้าแล้วนะครับ ถ้าของเพื่อนๆอ่ะ จริงๆมันไม่ต้องพันเป๊ะหรอกนะ มันเก้าร้อย แปดร้อยก็ไปเข้าได้นะครับ มันไม่ต้องเป๊ะที่หนึ่งพันนะครับ หรือว่า ยังไงอ่ะไม่ต้องรอให้มันเกิน คือแบบบางคนอ่ะไม่ไม่ถึงหนึ่งพันก็ไม่ไปเว้ย ผ่านไปสามเดือนแล้วรถไม่ค่อยได้วิ่งรถวิ่งใช้วันละห้ากิโลสิบกิโลแม่งไม่ถึงพันนาทีไม่ไปเว้ยเออ คือมันควรจะไปนะครับ แล้วไปอย่างแรกที่เขาจะเช็คก็คือ เขาจะถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรานะครับเขาจะถ่ายออกข้างด้านล่างนะครับ แล้วก็เติมเข้าไปที่รูนี้นะครับ ที่เขาถ่ายเนี่ย เอาจริงๆอ่ะถ้าเป็นร้านที่ดีๆอ่ะเขาจะดูสีของน้ำมันเครื่อง แล้วก็ ดูเนื้อของน้ำมันเครื่องว่า เอ้ยมันมีพวกเศษเหล็กเศษเครื่องยนต์ชิ้นส่วนอะไรหรือเปล่า ที่มันทำงานผิดปกติหรือเปล่านะครับ แล้วก็เขาจะดูหม้อน้ำให้นะครับ แต่เขาไม่ได้เปิดตรงนี้นะเขาจะดูตรงนี้นะครับ มันจะมีตาแมวเอาไว้มองนะครับ ถ้ามันยุบไปเขาก็ต้องเติมหรือถ้ามันยุบมาก เขาก็จะหารอยรั่วนะครับ รอยรั่วของหม้อน้ำว่าเฮ้ยมีหรือเปล่าทำไมมันถึงยุบมากนะครับ ถ้ามันยุบมากก็เติมเปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็เติมด้านในผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ เกี่ยวกับการดูแลหม้อน้ำก็ ลองย้อนไปดูได้นะครับ หลักๆก็จะมี น้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ แล้วก็ดูหม้อน้ำนะครับ แล้วเจ้า พี ซี เอ็กซ์ เนี่ยปัญหาหลักของมันคือ วันแรกเนี่ย ขี่ไปไม่เป็นไรหรอก สักวันที่สี่ที่ห้าเนี่ย หรือเข้าหลักร้อยกิโลไปแล้วเนี่ย เพื่อนๆจะเริ่มได้ยินเสียงดังแปลกๆ ซึ่งมันไม่เหมือนจากวันแรกนะครับ มันจะดังแต่ละคันมันก็คล้ายๆกันอะแต่มันจะไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะครับ บริเวณชุดข้าง ชุดข้างก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ คือฝั่งเนี้ย แต่ถ้าเป็นรถที่เป็นรถเกียร์เขาจะเป็นพวกโซ่สเตอร์ใช่ไหม แต่อันนี้เราเป็นรถสายพานเขาจะเรียกว่าชุดข้างนะครับ อันนี้สำหรับใครที่ ไม่รู้นะ หรือเป็นมือใหม่เกี่ยวกับรถออโต้นะครับ ก็ฟังไว้นะครับ คนที่ รู้แล้วหรือเข้าใจแล้วก็ ก็ดูผ่านๆไปก็ได้นะครับ ทีนี้ถ้า ชุดข้างของเราเนี่ยมันดังแปลกๆ มันดังวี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 ดังกึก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 กัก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 เสียงทุกอย่างที่มันแปลก เราจะต้องบอกช่างเขาวันนั้นในวันเช็คระยะ หนึ่งพัน กิโลแรกนะครับ ว่าเฮ้ยพี่รถผมมีอาการนี้เว้ย พี่รถหนูมีอาการนี้ค่ะนะครับ บอกเขาไปว่าเป็นยังไง ส่วนใหญ่มันจะดัง ที่แปลกๆนะ มันจะมีช่วงดังกอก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 ช่วงที่เราสตาร์ทเครื่องเฉยๆ หรือเราจะออกตัวช่วง สิบกิโลแรกนะครับ เนี่ยอย่างของผมเนี่ยต่อไปผมจะไปเช็คอีกที หมื่นแปดพัน นะ เพราะว่าผมไปไปมาตอน หมื่นห้าพัน นะครับ ก็มีปัญหาอะไรให้บอกเขาวันนั้นเลยนะครับ หลังจากวันที่เรารับรถมาแล้วเรามาใช้งานแล้ว หนึ่งพัน กิโลแล้วครบเดือนแล้ว ถึงระยะที่ต้องไปตรวจเช็คครั้งแรกนะครับ หนแรกนะครับ บอกช่างครับ เดี๋ยวช่างเขาจะดูแลจัดการให้ แล้วก็ให้เขาลงสมุดนะครับ ทีนี้บางคน ขี่รถไม่เคยดูสมุดเลยนะครับ ใต้เบาะเรานะครับ เขาจะมีเก็บไอ้สมุดแผ่นๆอย่างเงี้ยสองสีก็คือสีขาวแบบนี้กับสีแดงนะครับ สีแดงจะเป็นคู่มือในการใช้งานนะครับ อธิบาย วิธีใช้งานตัวรถ ส่วนสีขาวตัวเนี้ย ไอ้สีแดงคู่มือนะ แล้วก็สีขาวตัวเนี้ยเป็น สมุดรับประกันนะครับ ในนี้จะบอกอะไรบ้าง จะบอกเลขตัวถัง บอกเลขเครื่องยนต์ บอกปี บอกทุกอย่างนะครับ แล้วก็บอกร้านที่ถอย บอกเจ้าของที่ซื้อนะครับ จะมีรายละเอียดอยู่ที่หน้าประมาณหน้าสองหน้าสามนะครับ แล้วก็จะมีนี่ระยะ การบำรุงรักษาเขาจะเขียนไว้ในสมุดนี่นะครับ หนึ่งพัน หกพัน นะครับ หมื่นสอง หมื่นแปด สองหมื่นสี่ สามหมื่น ระยะพวกนี้ไม่ใช่ระยะการถ่ายน้ำมันเครื่องนะ เป็นการเช็คระยะนะครับ เพื่อนๆหลายคนเข้าใจผิดในดูของผม อันนี้ของผมไปตอนครั้งแรกเนี่ย ไม่ถึงห้าร้อยด้วยเห็นไหม สี่ร้อยแปดสิบแปด ครั้งที่สองเนี่ย สองพันแปดสิบเจ็ด เห็นไหมครับ นั่นแสดงว่าครั้งที่สอง กับครั้งที่หนึ่งเนี่ยห่างกัน หนึ่งพันห้าร้อย โลเองนะ อ่า มาครั้งที่สามนี่ สี่พันสามร้อย เห็นไหมครับ สี่พันสามร้อย นี่ ผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รอให้มัน หมื่นสองพัน แล้วค่อยไปหรือ หกพัน แล้วค่อยไปนะ ผมไปตามระยะที่ผมเนี่ยเขาลงไว้ให้เลยเห็นไหม ผมจะถ่ายทุกๆ สองพัน ถึง สามพัน หรืออาจจะลากไป สามพันห้าร้อย แล้วแต่นะครับ คือต้องเข้าใจว่าระยะบำรุงรักษา วันที่บริการอะไรพวกเนี้ย คือมันไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยหกไอหนึ่งพันแล้วไปถ่ายอีกที หกพัน ไม่ใช่นะเพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดนะ มันเครื่องพังนะ คือถ้าลากเยอะๆเครื่องพังนะครับ บางคนบางคนไม่มีความรู้เรื่องนี้ ก็อันนี้ฟังผมไว้นะ ผมอธิบายให้ฟังนะครับ คือหรือหรือใครจะเอาใจยึดตามสมุดเฮ้ยฉันเชื่อสมุดสมุดคือคือสิ่งที่ถูกต้องนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ หรือเราจะย้อนกลับมาดูหน้านี้ก็ได้เนี่ย เขาจะบอก แล้วบอกอ่าระยะการดูแลของแต่ละชิ้นส่วนในเครื่องยนต์นะครับ เขาไม่ได้บอกนะครับว่าให้ถ่ายน้ำมันเครื่องที่ หนึ่งพัน แล้วไปถ่ายอีกที หกพัน แล้วไปถ่ายอีกที หมื่นสองพัน ไปถ่ายอีกที หมื่นแปดพัน นะครับ เขาไม่ได้บอกแบบนั้นนะครับ ศูนย์ที่ไหนเขาก็ไม่บอกแบบนั้นนะครับ เชื่อเลยว่าไม่มีศูนย์ที่ไหนบอกหรอก มีแต่คนที่เข้าใจผิด ซึ่งบางคนน่ะเขาขี่รถใหญ่ ขี่รถยนต์ รถยนต์น่ะ เขามีสามสูบ มีสี่สูบ เขาใช้น้ำมันเครื่อง สามลิตร สี่ลิตร แล้วแต่ อ่า ซีซีของเครื่องยนต์ พวกนั้นน่ะเขาจะวิ่งเป็นหมื่นได้ครับ เพื่อนๆเข้าใจไหม เพราะว่าน้ำมันเครื่องมันเยอะนะ แต่ของเรามันแค่ ศูนย์จุดแปด ลิตรนะครับ มัน มันไม่ควรลากไปถึงหมื่นนะครับ หรือไม่ควรลากไปตามที่แบบที่เพื่อนๆเข้าใจผิดกันว่าเฮ้ย หนึ่งพัน ไล่ที หกพัน ไล่ที หมื่นสองพัน อ่ะ คือเนี่ยไม่ผมไม่ฟังผมผมไม่ว่านะ แต่ว่าผมอยากจะบอกประสบการณ์ผมอย่างเจ้าคันเนี้ยผมขี่มาเนี่ยจะ สองแสน โลแล้วไม่เคยฟิตเครื่องเลย ถามว่าขี่ได้ไงใช้งานแบบลุย ไม่สนใจด้วยจะสนงสนิมขึ้นอะไรเนี่ย ผมเปลี่ยนอย่างเดียวคือเบาะยาง เบรกผ้าเบรกแค่นั้น นอกนั้นชิ้นส่วนเดิมหมดทั้งคันนะครับ ท่อยังท่อเดิมสนิมเคอะๆนะโช้คก็น่ะโช้คเดิมนะครับ ผมใช้มายัง สองแสน โลนะครับ เพราะอะไร เพราะผมถ่ายน้ำมันเครื่องทุกๆ สองถึงสามพัน กิโล แล้วก็ขยับเบอร์น้ำมันเครื่องตามการใช้งานนะครับ แต่ตอนนี้เครื่องมันหลวมแล้วแหละ เครื่องตัวนู้นอะเจ้าเวฟปาวานนะครับ ก็ตอนนี้ก็มาเน้นหนักที่ดูแลคันนี้อยู่นะครับ ก็จะสองปีแล้วก็ หมื่นห้าพัน โลแล้วนะครับ ก็ไม่ไม่ได้ใช้งานหนักอะไรนะครับคันนี้นะครับ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าอย่าไปเข้าใจผิดนะครับ หกพัน หมื่นสอง ในสมุดคู่มือนั่นน่ะ มันเอาไว้สำหรับให้เราอะเอารถเข้าไปตรวจเช็คระยะนะครับ เพื่อ อ่ารักษา คงสภาพการรับประกันชิ้นส่วนของ Honda แล้วก็หัวฉีดนะครับของ Honda เพื่อที่ว่าอนาคตถ้าเราจะเคลมอ่ะเราจะได้เคลมได้ประกันจะได้ไม่ขาดถ้ามันทำงานผิดปกติ เนื่องจากการใช้งานที่เราใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็เข้าใจตรงกันนะว่ามันไม่ใช่นะมันไม่ใช่ระยะนะแล้วก็เพื่อนๆถามมาว่าเอ้ยเบาะผมอะ นิ่มไหมนะครับของผมเนี่ยบอกว่าเป็นของหน่อยวัดด่านแล้วก็บางคนซื้อตามมาแล้ว มันปิดไม่ได้แนะนำให้เอาน้ำมันมาหยอดตรงนี้นะครับ คือช่วงแรกอะ เอาน้ำมันหยอดอันนี้ไว้แล้วก็ทาที่เขี้ยวมันก็ได้ช่วงแรกมันจะโก่งๆหน่อยนะครับเพราะว่า มันไม่ใช่เบาะแท้นะส่วนนี้มันเป็นโครงเทียมนะครับถามว่าดีไหมผมผมก็ใช้ดีนะผมว่าก็ว่าทรงมันสวยนะอันนี้เป็นทรงกลางเคยทำรีวิวไว้แล้วนะครับใครสนใจก็ลองไปย้อนไปดูได้นะครับแล้วถามว่าน้ำเข้าไหมเวลาล้างคือถ้าเพื่อนๆฉีดตรง ฉีดมาตรงเนี้ย มันก็เข้าอ่ะแต่ถ้าฉีดตรงกลางอ่ะคือเราเราฉีดที่เบาะแล้วเราก็ล้างขอบๆเนี่ยมันไม่เข้านะครับผมก็ล้างอยู่ประจำตั้งกับตั้งคู่ฉีดที่เบาะแล้วน้ำมันจะกระจายลงไปข้างๆถ้าไปฉีดตรงร่องมันก็จะกระเด็นเข้าใต้เบาะนะครับมันเข้าใต้เบาะได้แต่ว่าวิ่งฝนตกวิ่งอะไรก็ไม่เข้านะครับน้ำไม่เข้านะครับแล้วก็วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับใครที่มี ข้อสงสัยอะไรก็ถามไว้ใต้คอมเมนต์ได้เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมมาตอบแล้วก็อาจจะมาทำคลิปให้นะครับ วันนี้ยังไงก็ลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ